สวัสดีค่ะคลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบมเป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนคลับของแบมถึงทีมงานโอบีที่ทำหน้าที่ดูแลแบมได้เป็นอย่างดี อย่างคนดูแลท่านนี้เป็นหนึ่งในทีม manager ที่คอยดูแลแบมมานานเช่นกัน คุณเขาได้ดูแลแบมเป็นอย่างดี ตอนแบมไปรายการวิทยุก็ดูแลชี้บอกทางให้ ต่อมาที่สนามบินไทยมีแฟนคลับไปรอรับแบมและให้ของแบมมากมาย คุณเขาก็ดูแลรับของไปถือไว้ให้ จากนั้นที่สนามบินปารีสมีแฟนคลับมารอเจอแบม แบมมีแจกลายเซ็นให้แฟนคลับ manager ดูแลให้แบมได้แจกลายเซ็นได้สะดวก มากันที่ตอนแจ็คสันแกล้งเป็นแฟนคลับจะจู่โจมเข้าใส่แบมและเหมือน manager ไม่ทันสังเกตว่าคือแจ็คสัน manager เลยรีบเอาตัวเข้ามากันไม่ให้จู่โจมแบมแต่พอรู้ว่าเป็นแจ็คสันก็โอเคปล่อย